กลางทะเลทรายนามิบ ประเทศนามิเบีย หนึ่งในทะเลทรายที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีเมืองหนึ่งซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเนินทรายสีทอง มันเคยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง แต่ปัจจุบันเหลือเพียงเงาเงียบงันของอดีตที่ถูกกลืนโดยลมและเม็ดทราย เมืองนี้ชื่อว่า Kolmanskop เมืองเพชรที่เคยเจิดจรัสที่สุดในทวีปแอฟริกา ย้อนกลับไปเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด คนงานคนหนึ่งชาวเยอรมันชื่อว่าซักคาไลอัส เลเวล พบหินแวววาว สีใสระยิบระยับอยู่บนพื้นทรายระหว่างทางรถไฟ เขาไม่รู้ว่ามันคือเพชร แต่เมื่อข่าวไปถึงนายจ้างของเขา เมืองทั้งเมืองก็ถือกำเนิดขึ้นในเวลาไม่ถึงปี เยอรมนีซึ่งปกครองนามิเบียในขณะนั้น ได้ส่งวิศวกรและแรงงานเข้ามาสร้างเมืองขนาดใหญ่ กลางทะเลทราย อาคารบ้านเรือนถูกสร้างด้วยสถาปัตยกรรมยุโรปสุดหรู มีโรงพยาบาล โรงละคร สนามโบว์ลิ่ง และแม้แต่โรงผลิตน้ำแข็ง สิ่งที่แทบไม่น่าเชื่อว่าจะพบได้ในทะเลทรายอุณหภูมิ สี่สิบ องศา เพราะในยุคนั้นที่นี่คือศูนย์กลางของไข่เพชรที่คนทั้งโลกใฝ่ฝัน เพียงไม่กี่ปี Kolmanskop กลายเป็นเมืองที่ร่ำรวยที่สุดในแอฟริกา เพชรถูกเก็บได้มากจนคนงานบางคนแค่ก้มลงบนพื้นก็เจอเม็ดเพชรระยิบระยับ ว่ากันว่าในช่วงรุ่งเรืองที่สุด เพียงเดือนเดียว เมืองนี้ผลิตเพชรได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของทั้งโลก แต่ความรุ่งเรืองนั้นอยู่ได้ไม่นาน เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปะทุขึ้นในยุโรป การส่งออกเพชรถูกหยุดชะงัก เหมืองหลายแห่งถูกปิด แรงงานเริ่มอพยพหนี ความแห้งแล้งทำให้ชีวิตในทะเลทรายยิ่งยาก และเมื่อมีการค้นพบแหล่งเพชรใหม่ที่ร่ำรวยกว่าใกล้ชายฝั่งทางใต้ ผู้คนก็ละทิ้งเมืองนี้อย่างรวดเร็ว Kolmanskop ถูกทิ้งไว้กลางทะเลทราย พร้อมบ้านหรู โรงละครและขวดแชมเปญที่ยังเปิดไม่หมด จากนั้นลมทะเลทรายก็เริ่มทำหน้าที่ของมัน ทุกวันทรายค่อยๆซัดเข้าไปในประตู หน้าต่างและพื้นบ้าน ผ่านไปไม่กี่ปี ห้องนอนกลายเป็นเนินทราย ห้องโถงกลายเป็นทะเลสาบของทราย แสงแดดลอดผ่านบานหน้าต่างพังทลาย ส่องลงบนพื้นทรายที่เคยเป็นห้องรับแขก เสียงของเมืองค่อยๆหายไป เหลือเพียงเสียงลมพัด และเสียงทรายไหลรินเหมือนนาฬิกาทรายนับถอยหลัง ทุกวันนี้ Kolmanskop กลายเป็นเมืองผีที่สวยงามและเศร้าในเวลาเดียวกัน บ้านทุกหลังยังคงยืนอยู่ แต่ถูกกลืนครึ่งหนึ่งด้วยทะเลทราย ผืนทรายสูงจนทะลุหน้าต่าง บ้านบางหลังเหลือเพียงหลังคาโผล่ขึ้นเหนือผืนทราย ประตูบางบานเปิดแง้มอย่างช้าๆทุกครั้งที่ลมพัด ราวกับยังมีใครเดินอยู่ในนั้น นักท่องเที่ยวที่มาเยือนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เมืองนี้มีบรรยากาศที่เงียบจนได้ยินอดีต ทุกซอกมุมเต็มไปด้วยร่องรอยของชีวิตที่ถูกทิ้งไว้ ภาพถ่ายครอบครัวบนผนัง เปียโนที่เงียบมานานหลายสิบปี และป้ายร้านค้าที่สีจางแต่ยังอ่านออกว่า Kaufman ราวกับที่เวลาที่นี่ไม่เดินต่ออีกแล้ว มีตำนานเล่าว่าในคืนที่ลมแรงสุดขีด บางครั้งจะได้ยินเสียงดนตรีจากโรงละครเก่าดังแว่วมา หรือเสียงหัวเราะเบาๆ ของหญิงสาวที่เคยเต้นรำในงานเลี้ยงยุคทองของเมือง ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเพียงเสียงลม หรือบางที วิญญาณของผู้ที่ยังหวงแหนเมืองนี้ยังวนเวียนอยู่ Kolmanskop จึงไม่ได้เป็นเมืองผีธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองที่ถูกเวลาและธรรมชาติกวาดล้าง มันเตือนมนุษย์ว่าไม่มีสิ่งใดถาวร แม้แต่เพชรที่แข็งแกร่งที่สุด ก็ยังถูกฝังอยู่ใต้เม็ดทราย เมื่อมองจากมุมสูง เมืองที่ถูกกลืนด้วยทะเลทราย ดูราวกับภาพฝัน บ้านยุโรปกลางทะเลทรายแอฟริกา เหมือนโอเอซิสของความทรงจำที่ค่อยๆ ถูกกลืนหายไปทุกวัน และในทุกการเยี่ยมเยือน นักเดินทางต่างพูดเหมือนกันว่า Kolmanskop ไม่ได้ตาย มันเพียงหลับอยู่ใต้ผืนทราย รอใครสักคนปลุกให้ตื่นอีกครั้ง